รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ Shopmania
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับแอมค่ะ
สวัสดีครับ ครับแล้วก็อยู่กับทิวครับ <laughs> ก็แล้วโอ้โห
ช่วงเวลาแห่งความสุขมาถึงแล้ วค่ะ
นี่เลยครับไม่ต้องรอในช่วงของเรื่องของเทศกาลนะวันนี้หลายๆคนเนี่ยสามารถนะครับเล่นน้ำได้กับสระน้ำขนาดใหญ่ที่บ้านของคุณครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าวันนี้นะคุณผู้ชมใครที่บอกว่าโอ้โหช่วงนี้ปิดเทอมแล้วลูกๆเนี่ยจะต้องหากิจกรรมทำปล่อยพลังกันนะคะหรือว่าแม้แต่ช่วงวันหยุด
ครับ ครับ ปล่อยพลัง
ยาวๆ
ถูกต้อง
หรือช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้คุณผู้ชม
ถูกต้องนี่คือ Bestway นะครับเป็นสระน้ำเป่าลม
ใช่แล้ว ค่ะ
2 ชั้นนะขนาด 2.62 เมตรใหญ่กว่าเดิม่ดีกว่าเดิมหนากว่าเดิ
ใช ว้า
มดูสิ
ว
ด้านข้างของผม
นี่
นี่เลยครับผมบอกเลยว่ามันดูยิ่งใหญ่มันใหญ่โตแล้วก็ดูหนาเป็นพิเศษนะตัวผมสูง
ค่ะ ค่ะ
184 เซนติเมตรผมยืนข้างๆเขาเนี่ยผมกลายเป็นคนตัวเล็กไปเลยนะครับแล้วก็ตัวผ้าไวนิลนะครับที่หนาเป็นพิเศษเวลาที่เราจะลากไปลากมาบริเวณที่บ้านหลายๆคนเนี่ยมีพวกหินพวกเศษหินเศษไม้อะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะไม่รั่วเพราะว่าเขาหนาเป็นพิเศษแล้วมันเป็น2ชั้นด้วยครับ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะถูกต้องเลยนะคะยังไม่พอผู้ชมค่ะหลายคนบอกว่าใหญ่ขนาดนี้เวลาสูบลมเนี่ยหน้ามืดแน่ๆเลย
จ้ะ โอ้ย
บอกงี้ค่ะว่าเขาแยกช่องในการเป่าลมนะคะอิสระต่อกันถึง2ช่องด้วยกันค่ะแล้วก็ในเซ็ตของเรานะมาพร้อมกับเครื่องสูบลมด้วย
ครับ ถูก โอ้
นะทั้งสูบลมแล้วก็ดูดลมออกให้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกางก็ง่ายเก็บก็ง่ายด้วยค่ะ
ครับ แล้วมีหลายคนถามว่าแล้วทำไมต้องซื้ออยู่ที่บ้านอันนี้บอกเลยว่าถ้าไปสวนน้ำทีหนึ่งค่าใช้จ่ายโดนอะไรบ้าง
โอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะมากคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นค่าเข้า
ครับ อู้
สวนน้ำ
ครับ
ค่าอาหารด้านในค่า
ครับ
prop ลูกค่าน้ำมันไหนจะต้องออกไปเจอคนเยอะ
<laughs> ถูก
อะไรก็ไม่รู
อันเนี้ย ถือว่าค่าใช้จ่ายบานเลยแต่อันเนี้ยคุณสามารถลงเล่นได้พ่อแม่ลูกลูกอีก2คนก็สามารถเล่นได้เพราะมันขนาดใหญ่จริงๆนะครับและจุน้ำได้778
้ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ลิตรเล่นกันแบบเต็มที่ได้เลยนะครับและความพิเศษของเขาเห็นตัวขอบเขาไหมครับด้วยขอบเขาที่มีความหนาเป็นพิเศษเนี่ยเวลาที่ลูกๆเนี่ยลงไปเล่นนะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนั่งตรงขอบนั้นได้หรือลูกๆที่แบบเรียกว่ายังไม่ได้เด็กโตมากอะยังสามารถเกาะตรงขอบสระตรงนี้ได้โดยที่ไม่หลุดออกไปข้างนอกได้ด้วยฮะ
โอ้โห ค่ะ นี่ ค่ะ นั่งได้ ค่ะ ใช่ ถูกต้องและสิ่งที่คนที่แบบเป็นพ่อเป็นแม่นะชื่นชอบมากเลยนะเพราะว่าตัวเนี้ยค่ะเราสามารถที่จะวัดระดับน้ำได้
จ้ะ ว้าว
นะเราอยากจะให้น้ำเนี่ยสูงขนาดไหนให้มันพอดีกับไซส์ของลูกเราเนี่ย
โอ้โห
เราก็ใส่น้ำตามปริมาณนั้นได้เลยนะคะแล้วหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนี่ดึงรูด้านในค่ะแล้วก็ดึงออกมานะเขาก็จะระบายน้ำออกคือมีช่องระบายน้ำได้เลย
จ้ะ อุ้ย ครับ แบบเดิมๆเนี่ยเราต้องวิทน้ำอันนี้โอ้โหทั้งกว่าจะสูบกว่าจะวิทน้ำกว่าจะเก็บอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ค่อนข้างยากอันนี้มีรูระบายให้ดีมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้ความพิเศษครับบอกเลยว่าไม่ต้องรอในเรื่องของเทศกาลไม่ต้องไปที่สวนน้ำที่ต้องเสียเงินราคาแพงๆนะครับวันนี้คุณมี Bestway ครับสระน้ำเป่าลมอยู่ที่บ้านแบบนี้สามารถซื้อได้เลยและเป็นสินค้าขายดีตลอดกาลของเราด้วยนะครับเพราะหลายๆคนซื้อไป
ได้ใช้แน่นอน
เอาละครับวันนี้ Bestway ของเรานะครับมาพร้อมกับขนาด 2.62 เมตรนะครับและยังไม่พอครับของแถมมาเพียบเลยนะ
ใช่แล้ว
เครื่องสูบลม
ถูกต้อง
สูบเข้าสูบออกได้
ได้หมดเลย
นะครับผมและยังมาพร้อมกับลูกบอลแบบคละสีด้วยนะครับและความพิเศษโทรมา 50 สายแรกนะฮะได้ห่วงยางไปอีก 1 ชิ้นนะครับทั้งเซตนี้ 3,670 คุณไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายราคาเดียวเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นครับ
คุณผู้ชมคะอย่ารอช้าค่ะความเย็นชุ่มฉ่ำใจรออยู่นะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามาหาเราค่ะที่หมายเลข 021143330 ค่ะหรือแวะมาที่ LINE @shopmania ค่ะสินค้าดีคุณภาพการันตีโดย MCOT ค่ะ มาเล่นน้ำที่บ้านตัวเองด้วยสระว่ายน้ำเป่าลม Bestway ขนาดใหม่ใหญ่กว่าเดิมขนาดสระใหญ่กว้าง 2.62 เมตรยาว 1.75 เมตรสูง 0.51 เมตรขอบสระมี 2 ชั้นให้คุณนั่งพิงได้สบายๆวัสดุผลิตจากไวนิลหนาพิเศษถึง 0.27 มิลลิเมตรแข็งแรงทนทานมีรูระบายน้ำง่ายต่อการปล่อยน้ำทิ้ง เพียงคุณเติมลมใส่น้ำก็เล่นได้แล้ว มาเติมความสุขให้กับคนในครอบครัวด้วย Bestway สระว่ายน้ำเป่าลมกันเถอะค่ะ
มาดับร้อนกับ Bestway ครับสระว่ายน้ำเป่าลมไซส์ใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับขนาดใหญ่ถึง 2.62 เมตรจุน้ำได้ 778 ลิตรนะครับขอบสระนะครับมีถึง 2 ชั้นครับเล่นน้ำที่บ้านได้ทั้งครอบครัวเลยครับ
ตัวสระว่ายน้ำค่ะทำจากไวนิลหนาพิเศษถึง 0.27 มิลลิเมตรค่ะการันตีคุณภาพสินค้าแข็งแรงทนทานแน่นอน
พิเศษวันนี้นะครับซื้อสระน้ำ Bestway ขนาดใหญ่กับ Shopmania นะครับราคาปกติ 2,590 บาทนะครับแถมฟรีครับยังมีที่สูบลมไฟฟ้ามูลค่า 390 บาทลูกบอลคละสี 20 ลูกมูลค่า 345 บาทและพิเศษครับ 50 สายแรกรับห่วงยางคละแบบ 1 ชิ้นมูลค่า 345 บาทรวมมูลค่าทั้งหมด 3,670 บาทเหลือให้คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้นครับอย่ารอช้าความสนุกความเย็นชุ่มฉ่ำรอคุณอยู่ครับ
โทรมาสั่งซื้อกับเราได้ที่หมายเลข 021143330 หรือว่า add มาที่ LINE @shopmania สินค้าดีมีคุณภาพการันตีโดย MCOT ค่ะ เทศกาลแห่งความสุขค่ะมาถึงแล้วทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นวันหยุดยาวนะเทศกาลสงกรานต์ฤดูร้อนแบบนี้หรือว่าแม้แต่เด็กๆที่บ้านของเราปิดเทอมสิ่งที่เด็กๆชื่นชอบแล้วก็อยากที่จะปล่อยพลังนั่นก็คือการเล่นน้ำนั่นเองค่ะ
เอาจริงๆมันไม่ใช่แค่เด็กๆนะผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะก็อยากจะลงไปแช่น้ำบ้างจะดีกว่าไหมครับถ้ามาเล่นน้ำแช่น้ำกับลูกๆของคุณและเล่นได้อยู่ที่หน้าบ้านของคุณเองกับ Bestway นะครับเป็นสระว่ายน้ำเป่าลมและเรียกว่าขนาดเนี่ยนะครับใหญ่ขึ้นหนาขึ้นและความกว้างถึง
ค่ะ
2.62 เมตรครับ
โอ้ทุกคนค่ะลองคิดดูนะว่าเวลาที่เราเนี่ยจะพาลูกๆออกไปทำกิจกรรมโดยเฉพาะกีฬาทางน้ำไปว่ายน้ำนะบางบ้านน่ะไม่มีส่วนกลาง
โอ้ ครับ ครับผม
ก็จะต้องไปสวนน้ำค่ะกลายเป็นว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะนะเวลาคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้มีทุกวันยังไม่พอค่ะไหนจะเรื่องของความปลอดภัยไกลหูไกลตาความสะอาดอีกอุ้ยแม่เป็นกังวล
ครับ โอ้ ครับ โอ้อันนี้นะอย่างที่บอกไปค่าใช้จ่ายมันไปเดือนหนึ่งบางทีไป
เออ ค่ะ
2-3 วันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะฮะจะดีกว่าไหมครับเล่นอยู่ที่บ้านอยู่ในสายตาของคุณผู้ปกครองด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในความเป็นคุณแม่เรื่องของการเล่นสวนน้ำหรือเล่นสระน้ำเล่นอะไรต่างๆเกี่ยวกับน้ำเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กังวลเรื่องไหนเป็นที่สุด
ค่ะ อืมๆๆ อืม อุ๊ยกังวลเรื่องของการจมค่ะแต่ว่าเนี่ยพอมี Bestway อยู่ที่บ้านนะเราสามารถที่จะกางเอาไว้ค่ะที่ลานจอดรถได้เลยแล้วก็ลงไปเล่นกับลูกอยู่ใกล้หูใกล้ตาเราเห็นว่าเขาเนี่ยเล่นอะไรยังไงบ้างหรือว่าเราไม่อยากลงไปแช่น้ำเราก็นั่งอยู่บนขอบก็ได้เพราะขอบเขาหนา
ครับ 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 ครับผม ครับ โอ้โหอย่างที่บอกไปนะฮะขอบหนาแบบนี้นะครับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเป็นไวนิลหนาเป็นพิเศษ
อา ค่ะ ใช่
เวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับอาจจะโดนพวกกิ่งไม้บ้างอาจจะโดนเศษหินบ้างนะฮะรับรองว่าไม่รั่วแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกไปเขาแบ่งเป็น2ชั้นและไวนิลหนาเป็นพิเศษแบบนี้และความใหญ่ความกว้างเขาให้ดูครับทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ นี
ผมเนี่ยสูง
่
184นะแบบนี้ยืนอยู่ยังเรียกว่ายังเหลือพื้นที่เยอะเลย
เออ ค่ะ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแฝดหรือคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกมากกว่า2คนขึ้นไปสามารถเล่นกับลูกๆได้นะครับแล้วก็เรื่องของน้ำเนี่ยจุได้778
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลิตรแบบเรียกว่า
วู้
บางที่หรือบางอันที่ผมเคยเล่นเนี่ยสระน้ำใส่น้ำได้น้อยแต่อันนี้ใส่น้ำได้เยอะเล่นแบบจุใจครับ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็หลายคนนะอาจที่จะกังวลว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยจะต้องสูบลมนานขนาดไหน
โอ้ต้องใช้แบบเดิมๆหรือเปล่า
โอ้ไม่ต้องเลยเพราะว่าในเซ็ตของเรานะคะเรามีแถมเครื่องสูบลมให้นะไม่ว่าจะสูบลมเข้าหรือว่าดูดลมออกด้วยแถมที่สำคัญนะคะสำหรับตัวของสระยางเนี่ยนะเขามีจุดค่ะในการเป่าลมถึง2ช่องด้วยกัน
โอ้โห ครับ ครับ ว้าวนะครับไม่พ่อนะเป่าลมเสร็จเรียบร้อยเอาออกแล้วเนี่ยบางคนกังวลเรื่องน้ำครับ
นี ค่ะ เออ
ปกติแล้วจะต้องวิทน้ำออกแต่ตอนนี้นะฮะเขามีรูระบายน้ำออกมาด้วยอันนี้สะดวกส้บายมากๆเลยนะครับไม่ต้องใช้แบบเดิมเลย
ใช่ ค่ะ วู ใช่สบาย ใช่แล้วค่ะแล้วก็สิ่งที่แอมชอบนะนอกเหนือจากใช้กับสระน้ำแบบนี้นะคะเวลาที่เราอะอยากจะให้ลูกเราอะนั่งเล่นของเล่นนะหรือว่าอย่างบ้านอะมาแอมมีเด็กเล็กใช่ไหมแต่ว่าอยากจะให้ลูกอะออกมาเล่น
จ้ะ ครับ ครับ
outdoor เจอแสงแดดเจอลมบ้างก็ไม่ต้องใส่น้ำค่ะแต่ว่าให้ลูกอะเล่นอยู่ในสระยางของเราได้
ครับ เป็นเหมือนบ้านบอลใช่ไหมโอ
ใช่แล้วก็เทลูกบอลใส่เข้าไปได้เลยหรือว่าเอาของเล่นของเขาวางได้เลย
้ ครับ อันนี้เนี่ยดีมากๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างบางคนที่เป็นนักกีฬานะครับสามารถ
โอ้ ค่ะ
recovery นะครับตัวเองได้เลยนะครับใส่น้ำแข็งแช่อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าดีคุ้มสุดคุ้มแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นสินค้าขายดีของ
อืมๆ ค่ะ ค่ะ ว้าว ค่ะ
Shopmania ทุกคนซื้อไป
ได้ใช้แน่นอน
เอาละครับวันนี้ฮะคุณมากับ Bestway นะครับที่เป็นขนาดใหญ่
ค่ะ
2.62 เมตร แบบนี้นะครับคุณได้ของแถมอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยเครื่องสูบลมนะฮะสูบเข้าสูบออกได้เลยแบบนี้นะครับรวมไปถึงตัวลูกบอลขออนุญาตคละสีให้ด้วยนะครับหลากหลายมากเลย
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ใช่
รวมไปถึง 50 สายแรกโทรเข้ามาฮะคุณจะได้รับห่วงยางแบบคละแบบด้วย
ค่ะ
1 ชิ้นทั้งหมดนี้จาก 3,670 ไม่ต้องจ่ายครับจ่ายราคาเดียวเพียงแค่990
ค่ะ
บาทเท่านั้นครับ
โอ้โฮ คุณผู้ชมค่ะความชุ่มฉ่ำรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
จ้า
อย่าช้านะคะ เพราะว่าของจำนวนจำกัดค่ะรีบโทรเข้ามาหาเรานะคะ
ครับ
021143330 ค่ะ หรือว่ามาที่ไลน์@@Shopmania
จ้า
ค่ะ สินค้าที่มีคุณภาพการันตีโดย MCOT ค่ะ
ครับเอาละฮะยังไงอย่าลืมรีบโทรมาซื้อนะคุ้มสุดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับวันนี้ทิวแหลมนะฮะต้องขอตัวลงไปเล่นน้ำให้สดชื่นกับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้ก่อนนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ